นะครับเป็นมีป่ามึงมีป่าครับมึง ไม้แหลกด้วยนะครับ กันครับ อยู่ครับอยู่ อยู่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  ไม่สองไม้เลยครับ ไม่สองไม้เลยครับอยู่ครับอยู่ ล้มล้มหนาวหนาวยังมีป่ากันอยู่นะครับ อยู่ครับอยู่ อยู่อยู่ น้องมาใช่เนาะอยู่ผู้หนึ่งเนาะ ครับ อยู่อยู่ มึงไม่ใส่ดีป่ะนะครับ ใส่ดีก็ครับป่า เต็มคำเลยครับ เปิดครับเปิด โอ้ แง่แท้ ใส่ดีครับ ใส่ไม่สองไม้ครับ ครับป่าใส่งามครับ ไปครับมีผลงานตั้งแต่มือนี่